เปิดคลิปมาก็ยิง ปลากาใหญ่นะครับ แต่ผมลืมเปิดกล้องนะครับผมจังหวะนี้ ก็ขอสวัสดี คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านอีกครั้งนะครับผม ก็กลับมาแล้วนะครับ กับการดำน้ำยิงปลาตอนกลางคืนนะครับผม ก็ห่างหายไปนานเลยครับ จากการทำคลิปเนาะ คือ ปกติก็ไปดำยิงปลาปกตินะครับ ทั้งกลางวันกลางคืน ที่ไม่ลงคลิปเพราะว่าขี้เกียจครับ ก็หมายแม่น้ำปิงก็เป็นแบบนี้นะครับผม ดำมุดเข้ามาก็เจอฝุ่นนะครับผม ก็เลยส่องไปนี่เจอปลาเพี้ยครับ แจกลูกดอกไปหนึ่ง เรียบร้อยครับผม ก็ยิงเสร็จแล้วก็ต้องรีบขึ้นมาหายใจนะครับ เพื่อจะได้ดำลงไปอีกรอบนะครับผม เพื่อไปปลดปลาออกนะครับ เพราะว่ายิงไปแล้วมันเข้าไปพันกับพวกกิ่งไม้ใต้น้ำนะครับ นี่ครับผม ถ้าเจอมุมดีๆนะครับปลาเพี้ยผมจะเลือกยิงตรงหางนะครับ เพื่อไม่ให้โดนท้องมันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปโดนเครื่องในมัน พวกไส้พวกดีอะไรพวกนี้ก็จะแตกนะครับ จังหวะนี้ก็ดำลงมานะครับ มาเจอ ปลาเพี้ยตัวเล็กครับผม ผมไม่ยิงนะ นี่ครับ มีตรงนี้อีกหนึ่งตัวก็ไม่เอาครับตัวเล็ก ก็ดำมุดมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาเจอปลาตะเพียนหางแดงนะครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้น่าจะประมาณครึ่งโลครับ ก็แจกไปอีกหนึ่งจุด
ดูผลงานของผ่านไม้นะครับผม ยิงสดๆใหม่ๆครับ โอเคครับประมาณ2 โลครับผม ตะคริวจะกินขาแล้วครับตัวนี้
นี่ครับผมนั่นนี่ก็เป็นปลาขาวนะครับ ก็ปลาขาวปีนี้ก็ไซส์ประมาณฝ่ามือนะ ตัวใหญ่ครับ แต่ก็ไม่ยิงครับผม พยายามหาพวก ปลากาปลานิลตัวใหญ่ๆ ระดับความลึกประมาณ2 เมตรกว่าถึง3 เมตรนะครับ นี่ครับผมตะเพียนแดงหางแดง ก็ยังไม่เอาครับ มาดูจังหวะนี้ครับผม ก็มุดเข้ามานะครับ แล้วก็ส่องหาไปเรื่อยๆครับ มองซ้ายมองขวาครับผม แล้วก็จังหวะที่ผมจะออก นี่ครับ ผมเหลือบไปเห็นปลากาใหญ่ครับนี่ ครับ แล้วก็รีบมุดขึ้นมาหายใจก่อน ตัวนี้ก็ปลานิลใหญ่นะครับ คือตอนผมมุดเข้าไป เปิดกล้องอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้กดบันทึกครับ ก็เลยรีบกดแล้วก็รีบยิง และนี่ก็ผลงานคืนนี้ครับผม เก็บแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวเล็ก แบ่งให้เพื่อนครับผม ก็ปากกาตัวที่ผมยิง ตอนที่ผมมุดออกมาตัวนั้นมันหลุดนะครับผม ดึงลูกดอกออกมาแล้วก็มันหลุดไปเลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ